สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูวิธีเย็บประกบคอเสื้อน้องตัวนี้กันแล้วดูตามมือฉันนะแม่นะ อย่าเถียงฉัน <laughs> แหมอะไรไม่เข้าใจก็ถามฉันได้ ฉันจะมาตอบพวกแก แกก็เย็บประกบคอเสื้อไปก่อนดูน่ะ ดูตามฉัน ดูตามมือฉันเย็บเสร็จขีบขีบขีบ พอขีบเสร็จเย็บทับตรงผ้าอีแม่ อือฮะ ไปผลิตขายนะแม่นะ ผลิตให้ลูกใส่เองก็ได้ ไม่มีปัญหาเลยเหมาะมากตัวนี้ เก็บหัวไหล่แล้วไล่ลงมาถึงแขนจ้า เพราะตัวนี้หัวไหล่มันเล็กๆสั้นๆเนาะอีแม่ แกเย็บเก็บหัวไหล่ไล่ลงมาถึงหัวแขนเลยค่ะ เสร็จแล้วแกก็มาเย็บทับตรงฝั่งผ้าเนาะแม่เนาะ มันมีความจำเป็น เย็บทับตรงฝั่งผ้าค่ะ พอเสร็จฝั่งนี้ก็ไปต่ออีกฝั่งหนึ่งนะแม่นะ ฉันขอสัญญาว่าจะพยายามไม่ตัดวีโอ เพราะช่วงทำวีโอแรกๆ ทุกคนงงหมดไม่รู้ทำอะไร เพราะฉันตัดออกไปเยอะใช่ไหม ตอนนี้ฉันจะไม่ตัด ฉันจะเย็บเต็มให้พวกแกดู วีโอยาวหน่อยช่างมันเนาะ แกก็อดทนดูฉันเอา <laughs> สนับสนุนฉัน ถ้าแกอยากเห็นวีโอแกต้องทนดูฉันนะ ถ้าแกไม่ดูฉัน ฉันหยุดทำเลยนะ ฉันบอกไว้ก่อนแกไม่มีความรู้เลยนะ <laughs> จบจ้ะแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีแม่ดาด้วยเด้อ เจอกันวีโอหน้าค่ะ